ต้องทำต้องราคาเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพันเนี่ย
เหรอ
มันมีทะเบียนเนี่ย
อันนี้ลุงมีเล่มอันนี้ลุงมีเล่มเนาะเสีย
อ่ะแล้วอ่ะหนูขอถามหน่อย มีคนถามเยอะมากว่าทะเบียนเนี่ยมันไปตียังไง โอ้ยังสวยเลยนะคะนี่
นี่อันนี้ทรงหนองบัวครับ
ยังสวยเลยนะคะ
อันนี้ทรงหนองบัวถ้าเป็นเสร็จแล้วเท่าไหร่นะครับอันนี้
คันนี้เบ็ดเสร็จก็ที่ทำใหม่นะทำใหม่นะเนี่ย
อ่าอ่าทำทำใหม่
ต่อใหม่เลย
ไปต่อใหม่เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ต่อใหม่ลุงเอารถเก่าไปทำ
เอาเอารถเก่าไปทำ
อ๋อไปบิ้ว
ไปบิ้ว
ใช่ใช่
โอ้ยังสวย
เฉพาะอ่าก็จะมีจะมีชุดนี้ครับทำสีใหม่
โอ
เออทำสีให
นะครับ
้
ม่อย่างนั้นเลย
แล้วก็อันนี้ไม้เป็นไม้ของลุงเอง
ใช่
อ่าไม้ของลุงเองหลังคาอะไรก็คือ
โอ้อันนี้ไม้อะไรคะเนี่ย
ไม้มะค่าโมง
โอ้โหนี่ครับไม้โมงใช่ครับ
โอ้
ตัวตัวในไม้ไม้
ยังเงา
อ่า
คูน
โอ้โห
อันนี้ไม้คูนอันนี้ไม้โมงแต่ก่อน
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอู่อะไรนะ อู่ต่ออะไรนะ
ปูสิงห์ทอง
อู่สิงห์
สิงห์
หนองบัว
ทองอยู่วังแรด
ทอง
ใช่ไหมลุงวังแรดเนาะ
อืม
เฉพาะค่าทำทั้งหมดห้าหมื่น
หนองบัว
ใช่
อ
ห้าหมื่นื
ม
เออ
ก็คือลุงเอารถเก่าสภาพไม่ใช่อย่างนี้นะครับเอาไปให้อู่
รถเก่า
อ่า แล้วก็ไปทำ
อู่สิงห์ทองเขาบิ้วใหม่นะครับ
อืมสวย
เฉพาะค่าบิ้วก็คือห้าหมื่นแต่ค่าของนี่เจ้าของลุงออกออกเอง
ใช่
แล้วไอ้หลังคานี่เกี่ยวไหม
อ๋อ
หรือว่าของเรา
ไม่เกี่ยวของเรา
โอ้ของเราเอง
อ๋อของเราแค่แค่มีสีกับ
คือเขาทำสีให้ทำโครงให้ทำสีช่วงล่างให้
ทำสีให้ นี่ โอ้สวย
ชุดวงชุดเบรกอะไรมันดีอยู่แล้วนะลุงนะผมนี่
ดีหมด
อ๋อ ของเราอันนั้นดีอยู่แล้วแค่ว่าให้เราทำสี
เมื่อ กี้ลุงลากไม้ไปทั้งหมดกี่ตันสามสามตันถึงไหมลุง
กี่ตันนะลุง ที่ว่าเต็มอ่ะ
สามตัน บางบางเที่ยวก็ไม่ถึงสามตัน
อ๋อ
มันมันเลี้ยงไม่สนิทอ่ะ
อ
ครับสองตันครึ่ง
ถ้าถ้าถ้ามันนะมันจะต้อง
ืม
ถ้ามันมันจะสามตัน
โอ้เครื่อง อี ที ร้อยสิบ
ไหน ขอดูหน่อยดิ
นี่ร้อยสิบตัวนูน
บางคนเขาบอกว่าบรรทุกไม่ได้
ลุงลุงขอเปิด
โอ้โห
ลุงขอเปิดครับ
อ่ะลองลองฟังฟังจากปากคนที่
ฟังจากปากคน
ทำทุกวันว่าอี
ไม่ต้องไปกลัวหรอก
อีที อี ทีได้มากี่ตัน
เออ
อี ที ร้อยสิบ
นี่นี่บรรทุกได้สามตันสามตันสี่ร้อย
โอ้
โอ้ ตัวรถตัวรถนับไหมตัวรถหนักไหมเขาเวลาเขาเขาชั่งอ่ะ
สามตันสามร้อย ตัวรถก็ ตันตันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
อ่า
อ๋อหักอันนี้หักแล้วใช่ไหมที่ได้สามตันอ่ะ
ใช่
หักตัวรถแล้วเนาะ
อ่า
อ๋อนี่นะคะ
นี่ครับ
ได้สามตันนะคะบางคนบอกว่าต้องร้อยสี่ร้อยห้านะคะอัน
สามตัน
โอ้ยไม่ต้องหรอก
นี้นะคะ
อันนี้เป็นตัวนูนตัว
<laughs> อันนี้อันนี้คือมืออาชีพในการลากไม้เลยนะคะ
ใช่
ไม้ตัน
สุดๆนี่สามตันครึ่งถึงไหม
ไหน
เนี่ยคันนี้
ประมาณสามตันสี่
อ
น่าสามตันืสี่ไม่รวมตัวรถเฉพาะไม้
ม
เออ
เพียวๆ
ถ้าบรรทุกบรรทุกไอ้มันนะ
อืม
อันนี้คือ
บรรทุกมันได้สามตันสี่
อันนี้อำเภอดงเจริญนะครับอยู่ติดกับอำเภอหนองบัวนครสวรรค์ซึ่งเป็นอาติดใกล้เคียงกันนะครับ
อืม อันนี้จะจะเพาะอู่เขา
และอันนี้จะเป็นจะเป็นอู่ที่ต่ออ่าโซนอำเภอหนองบัวนะครับตำบลตำบลทุ่งทองนะลุงนะตรงนั้นนะ
อืม
ตำบลเออตำบล
วังแรดนะ
น้องน้องกลับปะ
ตำบลไอ้หนองกลับ
น้องกลับ
อ๋อตำบลหนองกลับตรงนั้นเป็นตำบลหนองกลับตรงนี้เป็นตำบลทุ่งทองนะครับ
อืม อืมอืม
คันนี้เป็นทรงหัวหนองบัวบ้านผมก็เรียกหัวหนองบัวเป็นจะเป็นเหมือนคลาสสิก
หนองวัว
อืม จะแบบดูดิ
นี่ครับ ทรงหัวคลาสสิกอันนี้ทำสวย
มันจะไม่เหมือนแบบทรงทรงโทโซนอีสานเนาะเขาจะแบบ
แล้วคนคนทำจริงๆแล้วมันเสียชีวิตไปแล้ว
หัว
อ่า
อ๋อ
ที่ที่เขาทำที่เขาตีก็
เสียชีวิตไปแล้ว
ที่แบบทำมาตั้งแต่แรกเลยอะนะ
ใช่ ต้องทำต้องราคาเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพันเนี่ย
เหรอ
ตอนสร้างขึ้นมาใหม่ๆ
แล้วเอา
สร้างขึ้นมาไม่ใหม่
ครับลุง
แล้วตอนนี้ที่เขาบอกว่าสามสามแสนกว่า
เลย ไม่ ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะ
อ่าไม่เกี่ยวกับเครื่องเจ็ดหมื่นหัวหัวก็คัสซีถูกไหมลุง
เออ ใช่ ใช่เดี๋ยว
อ่า
หัวกับ
นี้มัน
อ่าใช่
คัสซี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันตกสองแสนแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ตกสองแสน
อ๋ออ่ะแล้วอย่างนี้อย่างนี้เข้าเข้าไฟอะไรเข้าธนาคาร
เข้าลิสซิ่ง
ท
ได้ทั้งนั้นเลย
ธกสได้
เหรอ
มันมีทะเบียนเนี่ย
อันนี้ลุงมีเล่มอันนี้ลุงมีเล่มเนาะเสีย
อ่ะแล้วอ่ะหนูขอถามหน่อยมีคนถามเยอะมากว่าทะเบียนเนี่ยมันไปตียังไง ถ้าเกิดเขาไม่มีทะเบียนเนี้ย
มันไม่มีทะเบียนไม่มีทะเบียนก็ไม่เป็นไรมันเป็นรถเกษตร
เออเป็นรถเกษตรแต่ของลุงต่อให้มี
อืม
ใช่
ทะเบียนเพื่อให้ถูกต้อง
ไอ้นี่เรากันว่าเราไปเฉี่ยวไปชนใครมันมีประกัน
อ่
อ
ช่วย
า
ืมเหมือนรถยนต์
ประกัน
เสียปีเท่าไหร่ลุงเสียปีเท่าไหร่
เออ ปีแล้วก็พันกว่าบาท
อ่าพันกว่าบาท
หารู้เท่ารถเหมือนกับรถ
มันถูก
เออแต่ถูกมันเป็นสูบเดียว
รถ อืมนี่นะคะ
อันนี้
พันสองพันบาทเท่านั้น
สวยมาก
ครับ
แหละ
นี่นะคะ
แต่คันนี้ถ้าเกิดอู่ต่อใหม่ๆจริงๆของเขาแล้วสองแสนนะลุงนะถึงไหม
น่าน่าน่าจะ
สองแสนสองแสนนะครับอย่างนี้ครับ
บางคนก็บอกสามแสนบางคนก็บอกสองแสนก็
ได้ได้ได้เจ้าหัวเจ้าคันสีเท่านั้นนะ
อ่า ใช่หัว
ฮะ
ไอ้ไอ้พวกอุปกรณ์ไม่ได้นะเครื่องก็ไม่ได้
ได้ครับ อุปกรณ์ เครื่องไม่ได้
ไม่ไม่หมายถึงว่าสองแสนนี่ได้หมดไหม
ไม่หมด
อ้าวได้แต่หัวคาซี
ได้แต่หัวคันสี
โอ้
หัวกับคัสซี
เครื่องยังไม่ได้เลย
แสดงว่าที่เขาบอกสามแสนแปดก็คือรวมหมด
ใช่
โอ
ใช่ครับ
้
แต่ครั้งนี้
แต่มันก็แล้วแต่ที่ต่ออาจจะถูกกว่าเท่าอาถูกกว่ากันนิด
แล้วแต่ที่ต่อใช่ครับ
ใช่ที่
นึง
ที่ช่วงที่ลุงต่อเนี่ยมันรถมันยังถูกอยู่
เนาะ
อืม
ต่อเมื่อกี่ปีที่ว่าต่อใหม่เนี่ย
น่ารถคันนี้มันต้องสามสิบปีแล้วเนี่ย
สามสิบปี
เออ
เนี่ยคันนี้สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ใช่ แล้วลุง
สามสิบปีได้ดูโอ้โหแล้วอันนี้รู้ก็เลยเอาไปบิ้วใหม่
ลุง เอาไปบิ้วใหม่
ใช่ปีใหม่
อืมนี่นะคะไม้มะค่าโมงนะคะนี่
นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงช่องหน่อยเพราะ
เออเป็นไร
เออสวยสวยผมเห็นผ่าน
อ่าแหนบสองชั้นพอดีลุงมาจอดพอดีนี่
อ่า
อันนี้เขาขับผ่านบรรทุกไม้ทุกวันนะคะ
ขับผ่านทุกวันคันนี้หน้าบ้าน
อ่านี่นะคะ โอ้โหสวยมาก อ่าไม้แบบ
อย่างนี้คุณลุงก็แบ่งกับพี่เล็กเหรอยังไง
ไม่แบ่งเขาจ้าง
นี่นะคะ
โอ้เขาจ้างเป็นตันเท่าไหร่
เงา
ตันสองร้อย
นี่นะคะ
สองเที่ยวเนี่ยวันนี้ผมเห็นนะ
โอ้วันนี้นะคะดูในรอยรอยรอยบรรทุกไม้ตันมานะคะ เพราะว่า
โอ้ได้แปด
ลุงเขาบรรทุกเผาถ่านกันนะคะ แล้วก็บรรทุกไม้ตันไปขายนะคะ
ค่าน้ำมันไม่ถึงละ
นี่นะคะ อันนี้เป็นอู่
ค่าน้ำมันร้อยก็ละ
แต่จะถ้าถ้าแถวนี้จะเห็นเป็นอยู่นครสวรรค์นะคะ นครสวรรค์เขาจะต่อทรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะลากไม้ตัน
ผมเห็นเหล็กมันกระเด็นตอนนี้นึกว่า
เป็นคาราวานเลยนะคะ
แสดงว่าลุงใส่ไม้มาแล้วมันมันอยู่บน
มันกระเด็นตอนกลับมา
นี่ อันนี้เขาไปบิ้วใหม่นะคะ บิ้วใหม่หมดไปเจ็ดหมื่นนะคะเฉพาะทำนะคะ
ไอ้เล็กอะมันมันมาหมดเลยมันเอาไว้บนหลังคาเนี่ย
ทำหัวแต่ถ้าซื้อใหม่
ไม่รู้มันหล่นตรงไหน
ใช่นะ
นะคะ ซื้อใหม่จะได้หัวคัสซีประมาณสองแสนกว่าแต่ถ้าทำใหม่ทั้งไม้ทั้งอะไรอาจจะได้ประมาณสามแสนกว่า
กลางทาง แล้วบ้านลุงอยู่ตรง ตะยม
แต่เข้า
ปากทุ่งทอง
ธกสได้นะคะ มีเล่มมีอะไร
อยู่ข้างบ้านตาไอตาอะไรนะลุงลุงลุงน้อยเปล่าที่เอารถผมไปคันนี้
น้อยไหน
นี่นะคะ
ตาตะยมนี่เลยตรงวัดศรีลมเลี้ยวขวา
เออได้ไหน
ใช่ไหม
ได้ไหน
อ่ามิเขาชื่ออะไรนะลุงลุงลุงอะไรนะลุงน้อยหรือลุงอะไรเนี่ย
นี่นะคะสวยมากนะคะ โอเค
น้อยเห็นกลุ่มเดียวเราไปครับ
เผื่อใครสนใจนะคะ ก็ดูได้
แต่แต่เขาซื้อผมไปเป็นไม้ไม้โมงไม้ดำแต่หัวไม่ใช่แบบนี้หัว
ทรงแบบนี้นะคะเป็นเป็นทรงของนครสวรรค์นะคะ โอเคค่ะ
เอาสวยครับ
นี่ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากลุง อ่ามาแล้ว
นี่นะคะ
นี่ครับ
โอ้อย่างเงานะคะ
อันนี้อันนี้กลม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 ๆเท่าไหร่นะ
อ่าเฉพาะหัวคัสซีสองแสนแต่ถ้ารวมทั้งหมดไม้เมยมีจะเท่าไหร่ประมาณสามแสนกว่า
สอง สามแสนกว่าเนี่ยครับแล้วก็ลองมาหันดูของเรา
<chuckles>
อันนี้อันนี้คือห้าหมื่นเก้านะครับอันนี้คือห้าหมื่นเก้า
เปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะมันคนละแบบโอเคมันเป็นแบบ
แต่ของเขาคือมันเป็น เป็นแบบคลาสสิก
แต่แต่ว่าลุงเขาไปต่อใหม่นะคะ ต่อไอไปบิ้วใหม่ บิ้วใหม่หมดไปเจ็ดหมื่น
ลุงลุงเขามีเขาต่อมาเมื่อสามสิบปีที่แล้วเขาเป็นหัวคลาสซี
อืม อืม
พอเขาซื้อมาปุ๊บเขาก็ทำไม้ของเขาแล้วคันนี้พอใช้ระยะเวลาไปนานๆมันบรรทุกไม้ตันไง
อืม มันไม่สวยก็เลยไปบิ้วใหม่
ลุงลุงเขาบอกว่าบรรทุกไม้ตันได้ตันละสองร้อยวันนี้เขามาอ่าสองตันกว่าวันนี้เขาได้แปดตันกว่าก็คือลุงก็จะได้อยู่ค่าแรงจ้างจ้างขนไม้อยู่ตันละสองร้อยแปดตันก็พันหก
อืม โอ้ อืม อืม
แล้วค่าน้ำมันลุงบอกว่าไม่ถึงร้อยหรอกเขาบอกงี้
เหรอ
เออวันนี้แปดตันลุงเขาไปหลายเที่ยวแล้วเขาเข้าไปเออคือคือลุงเขาเอาปีกไม้พวกไม้อะไรไปเผาถ่านแล้วเขาเป็นรับจ้างเขาเป็นรถรับจ้างนะครับอันนี้มี
อืม ของพี่เล็กอะนะ อืม อืมอืม แล้วเมื่อกี้บรรทุกพูนเลยนะสามตันกว่า
ใช่ปีกปีกไม้สะเดาปีกไม้สะเดาเขาไปเผา
อืม อันนี้ก็เอามาข้อมูลดีๆมาฝากนะคะเผื่อ
ใช่ครับ หรือว่าอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีมีประสบการณ์แชร์เกี่ยวกับอ่าอู่รถนี้ก็แชร์กันเข้ามาได้นะครับอันนี้
เออเพราะว่าเพราะว่าอู่นี้ก็ต่อมานานมากตั้งแต่เขาเด็กๆอ่ะ
อู่นี้ต่อมาที่ผมขาย <laughs> แตนว่านี่นะครับ
เออ
นี่แรงบันดาลใจแต่ครั้นี้ด้วยความที่ว่าราคาเขาอ่าสูงแล้วผมเอาจับมาไม่ได้จับมาขายคือมันมันก็จะเป็นแบบเฉพาะกลุ่ม
อู่ต่อหนองบัว อืม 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 คือเขาก็ทำเป็นพรีเมียมของเขาอะคือเขาทำเป็นเอกลักษณ์ของเขา
เขาทำเป็นพรีเมียมเป็นเกรด อ่า A บวกนะครับของผมว่าถามว่าประมาณนี้ก็จะ
อืม <chuckles> ประมาณนี้
ประมาณประมาณ B B โดยประมาณนะครับ B บวกอ่า
นะ <chuckles>
ถามว่าใช้งานได้ไหมบวกบรรทุกได้เหมือนกันแต่ว่ารูปทรงหรือว่าความคลาสสิกของแต่ละหัวมันจะต่างกัน
อ่า อืมใช่แต่อันนี้คือเห็นตั้งแต่แบบเด็กเลยตั้งแต่แบบเด็กมากเลยอะ
ใช่ตั้งแต่เด็กอย่างน้อยต้องมีสี่สิบปีแต่ว่าคนตอนนี้คือเขาบอกเสียชีวิตไปแล้วอ่า
แล้ว ใช่ เออเขาเสียไปแล้ว แต่ว่าถามว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะชอบทรงนี้ อาจจะเป็นทรงนั้น มันแล้วแต่
ถ้าถ้าถ้าใครอยากจะติดต่อหัวทรงนี้นะครับ
ก็
ก็
พิมพ์ไปเลยหนองบัว
พิมพ์มาเลยครับอีแตนหนองบัวมันจะขึ้นเลยครับผม
อูต่อหนองบัว อืม
อีแตนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
อืมเราก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเราไม่รู้จักอู่ไหนเป็นพิเศษนะแต่แค่ว่าเห็นแล้วมันสวยเผื่อคนชอบ
อำเภอ ครับ เผื่อคนชอบมันจะเป็นทรงคล้ายๆหน้ายาวสิบล้อหน้ายาวแต่ก่อน
อืมนะคะ แล้วก็
โอเคครับก็มีสาระดีๆมาฝากเพราะว่าลุงลากผ่านหน้าบ้านทุกวัน
พอดี <chuckles>
โอเคครับ